อ่านี่พื้นที่นะครับ อันนี้ที่ที่เราจะขุดสระมาถึงบริเวณนี้ถึงกอไผ่นะครับกอไผ่เอาออกนะครับ ก็จะเหลือบริเวณแถวนี้ต้นไม้ใหญ่ ไว้นะครับ ผมก็จะปลูกพยุงเพิ่มตรงนี้เลย โดยใช้อุปกรณ์ ขุดของอุปกรณ์ขุดของ massdiy นะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน ก่อนมาเลย คึบ ที่ต้องโม่งปิดหัวเพราะว่ายุงเยอะนะครับช่วงนี้ อ่า ปากลงนะครับ ปากลง แล้วก็หมุน หมุน สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สอง สาม สี่ ห้า หก เก้า สิบ นี่ดึงขึ้น นิดอีกนิด นี่ครับ เสร็จแล้วครับอุปกรณ์ ดูเห็นชัดไหม ดูกัน ก็จะได้หลุมประมาณนี้ แล้วก็ เอาต้นไม้ที่เราจะปลูกลงได้เลย